สวัสดีครับพบกับผมช่อง L&R story กันอีกเช่นเคยนะครับมาวันนี้นะครับผมก็ ขาตั้งนะครับของเจ้าสตอมนะครับมันได้หักไปเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หักนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนขาตั้งกันนะครับผมจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันเปลี่ยนง่ายๆแต่เปลี่ยนเพื่อทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าเปลี่ยนขาตั้งถ้าใส่ไปแล้วแนวนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็ได้จริงๆผมอยากได้สีเขียวนะครับแต่มันหมดผมสั่งมาของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับได้สีทองมา ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับปรับความสูงได้นะครับก็มีสปริงมีมาให้เราก็จะ มาถอดเปลี่ยนกันเลยนะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นพลาสติกสวมไว้เฉยๆนะครับ หักง่ายมากเอาลง จริงๆถ้าตั้งเฉยๆมันไม่เป็นไรนะครับผมว่ามันน่าจะมีคนมานั่งของผมนะครับมันถึงหัก พอมาเอาลงอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ จะตั้งเรียบร้อยครับ แทบหงายครับมันลง มันลงแรงนะครับจะล้มมันไม่ได้ระดับเพราะเราไม่รู้ว่ามันหักไป เราก็จะมาใส่แบบนี้กันนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับสวยด้วย ก็มันก็จะมีน็อต ตัวเดียวครับขันออกน่าจะใช้ได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ นี่นะครับหักไป ก็น็อตนะครับเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับก็ขันได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับง่ายๆนะครับแค่ดึงน็อตออกตัวเดียว ก็ไม่ได้ทำนานนะครับช่องผมก็หายหน้าหายตาไป เป็นเกือบเดือนครับที่ไม่ทำไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะไม่ค่อยมีเวลา สายเบรกหลังว่าจะแยกจากเบรกหน้าก็ยังไม่ได้แยกนะครับ ก็จะพยายามหาเวลาทำ แต่ว่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับใช้ปกติตอนนี้ก็ใช้งานทุกวัน ไอ้ตัวนี้เราจะเลือกแล้วแต่เอาจะเอารูไหนนะครับ มันใส่ได้หลายรุ่นนะครับเอาไปแปลงใส่ได้หลายรุ่นตัวเกี่ยวสปริงดึงขาตั้งนะครับ อันนี้ก็น็อตเป็นเกลียวอยู่ข้างในนะครับก็แค่ใส่เข้าไปแทนของเดิมได้เลยนะครับ
Okay.
ง่ายๆนะครับไม่มีอะไร อยากได้สีเขียวไม่มีแต่ ซื้อมานานแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาเปลี่ยน ตอนนี้ก็เอาให้แม่ขี่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมออกมาทำร้านเองนะครับก็เลยรถคันนี้ก็ที่เอามาทำร้านเองที่ต่างจังหวัดรถคันนี้ก็เลยเอาไว้เอาแม่ขี่ไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ผมก็จะทำงานที่ร้านนะครับก็จะมีเป็นร้านยางร้านซ่อมนะครับ เบรกคลัตช์ช่วงล่างแอร์อะไรพวกนี้รถมอไซค์รถไฟฟ้านะครับรับซ่อม รถคันนี้พอมาอยู่ที่ต่างจังหวัดก็เป็นคันเดียวในหมู่บ้านนะครับ คันแรกและคันเดียวด้วย เพราะว่าแถวนี้ยังไม่มีใครกล้าใช้นะครับ รถไฟฟ้าเขากลัวมันพังกัน รถอะไรก็พังเหมือนกันแหละครับแต่ ถ้าเปิดใจก็ จะได้ความประหยัดครับรถไฟฟ้า หกเหลี่ยมขันนะครับให้แน่น แน่นตึงๆมือพอนะครับ สปริงก็ลองเกี่ยวดูก่อนนะครับ เป็นสปริงแบบ เกี่ยวหลังรูข้างหลังก็มีนะครับ รูข้างหลังก็มีเราก็เอาตัวนี้มาใส่ข้างหลังนะครับ ก็เลือกดูนะครับว่าจะเอารูไหนที่มันเหมาะสมกับรถตัวเอง ผมใส่เป็นรูบนนะครับจะพอดี วิธีการก็ เกี่ยวตัวนี้ก่อนแล้วก็ใช้คีมดึงขึ้นข้างบนนะครับจะง่ายกว่า พอใส่เข้าไปแล้วก็คีมล็อกนะครับจับให้แน่นนะครับตัวเกี่ยวสปริงก็ขันให้แน่น ใครกลัวมันเป็นรอยเวลาจับขันอย่างนี้ก็ หาพลาสติกหรือหาอะไรมาลองก่อนก็ได้นะครับส่วนตัวผมไม่ซีเรียสนะครับ พอได้แล้วเราก็มาเกี่ยวสปริงกัน เกี่ยวนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ มันเป็นที่เตะขาตั้งนะครับใครชอบยังไงก็ตั้งเอาเลยนะครับส่วนตัวผมเอาเข้าสุดเลยผมไม่ต้องการให้มันออกมาเยอะ เอาเข้าไปแล้วก็ขันล็อกไว้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับไอ้ตัวนี้ เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวถ้าใครหาซื้อเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม แต่มันใส่ได้แทบทุกรุ่นนะครับเอาไปมันเป็นขาตั้งแต่ง พอใส่เสร็จแล้วก็ลองเอารถลงดูนะครับ เอารถลงดูเรามันมันปรับความสูงได้นะครับสูงปรับสูงต่ำได้ เราจะเอาระดับไหนเราก็ปรับเอานะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะ เอียงเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะเอาลงอีกนะครับ ระดับความเอียงของ เท้าตั้งมันเนี่ยมันก็สามารถปรับได้นะครับเห็นไหมจะดิ้นได้นะครับ ปรับ ปรับได้ตาม ต้องการเลยครับตามพื้นตามลักษณะตามรถของเราว่ามันจะเอาเอียงมากเอียงน้อยนะครับ ปรับความสูงขาตั้งนะครับ ขันนะครับ มันจะมีน็อตตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้นะครับสี่ตัวขันแล้วก็ เลื่อนเอาครับว่าจะเอาสูงแค่ไหนนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นข้อล็อกไว้อย่างนี้ผมจะเลื่อนลงมาประมาณนี้ ผมจะล็อกใส่ ข้างบนไปก่อนนะครับ ขันไว้แค่ตึงๆนะครับเผื่อมันไม่พอดีแล้วก็เอาลดลงดูเอาตามที่เราต้องการนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ ขันไว้นิดหน่อยเพราะว่าเราจะให้ระดับตัวนี้มันขยับ เข้ากับลักษณะพื้นที่เราจอดก่อนนะครับ ปึ๊บผมก็ยังรู้สึกว่ามัน เอียงไปอยู่ดีผมจะเอาลงอีกนะครับ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลยนะครับปรับเอาตามใจชอบนะครับจะเอาสูงเอาเตี้ยแค่ไหนแล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับจริงๆทำได้ทุกคนอยู่แล้วครับอยากให้ดูแค่ว่าเออถ้าใส่สีนี้กับรถสีนี้ ถ้าใส่ขาตั้งตัวนี้มันออกมารูปร่างมันจะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาลงดูครับ รถมันเบามากเลยครับสามารถตั้งขาคู่โดยใช้มือกดโอเคอันนี้ผมก็จะ ให้มัน นี่นะครับ ไอ้ขาตรงนี้มันดิ้นได้นะครับเห็นไหม ผมก็จะจับให้มันแนบสนิทกับพื้นตามลักษณะความเอียงของพื้นนะครับแล้วก็ขันล็อก เราก็จะได้ นี่นะครับขาตั้งที่มันเสมอกับพื้นพอดี โอเคได้นะครับ ก็ลอยรถขึ้นก็ขันล็อกให้แน่นเลยครับทีนี้ แน่นเลยนะครับ นะครับ ตัวเนี้ยถ้าผมไม่ย้ำมันก็หลวมอยู่นะครับเนี่ย ก็ต้องเลยมีกี่ตัวย้ำให้หมด เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่ขาตั้งเจ้า StromGorilla นะครับ ก็ดูด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ขาตั้งถ้าเป็นสีเขียวนี่แจ่มเลยนะครับผมชอบสีเขียวส่วนของเดิมมันก็หักเป็นสองท่อนไปแล้ว ไม่มีอะไรแต่งไปเยอะนะครับผมแต่งเฉพาะตัวที่มันเสียนะครับอันไหนมันเสียผมก็จะซื้ออะไรที่คิดว่ามันทนแล้วมันดีกว่าเดิมมาใส่นะครับ โช้คสวิงอาร์มอะไรก็ยังอยู่ดียังไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะครับ ไอ้เจ้าคันนี้ผมก็ขี่เล่นทุกวัน คันนี้ให้แม่ขี่ส่วนตัวผมชอบขี่คันนี้มากกว่าดูเท่ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ชาร์จแบตอยู่ ก็ นี่นะครับ สำหรับการใส่ขาตั้งของเจ้าสตอมนะครับ เครื่องมือพอมาเป็นร้านก็มันก็จะเยอะๆหน่อยปกติอยู่นู่นผมก็เก็บใส่กล่องไว้มันดูไม่เยอะนะครับพอเอามาห้อยมันก็เพิ่งรู้ว่าเครื่องมือตัวเองมันเยอะนะครับ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู รถ เจ้าคันนี้นะครับผมซื้ออะไหล่มาให้พ่อต่อโครงไว้ยังไม่เสร็จแกเลิกทำเพราะแกรู้ว่าผมจะกลับมาอยู่บ้านแกก็ไม่ทำเลย นี่นะครับ ยังวิ่งได้ไหมวิ่งได้ครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องเอาเครื่องขึ้นแล้วไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเจ้าโกคาร์ทจอดตากฝนไว้ ที่ผมบอกผมจะทำโกคาร์ทเล่นก็คันนี้แหละครับ ซื้อเหล็กซื้ออะไรเพราะว่าเครื่องมีอยู่แล้วนะครับเป็นเครื่องสูบน้ำเอา เอาปั๊มหอยโข่งทิ้งนะครับมาดัดแปลงใส่คลัตช์นะครับ แต่สเตอร์เล็กไปหน่อย จะเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นอยู่ครับมันวิ่งเร็วเกินแต่ว่าช่วงต้นออกตัวยากนะครับก็ใคร จะติดตามว่า ทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงก็รอติดตามคลิปหน้านะครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่ขาตั้งเจ้า StromGorilla นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่แบบ มองหาขาตั้งที่มาทดแทนของเดิมนะครับที่มันชอบหัก ไอ้เวอร์ชั่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆผมก็ไม่รู้นะครับว่า เขาแก้ไขมาให้หรือยังนะครับ ที่มันชอบหักไม่รู้เขาแก้ไขมาให้หรือยังแต่ถ้ายังเผื่อมันหักมาก็ซื้อมาเนี่ยครับร้อยกว่าบาททนแน่นอนครับ ทนแน่นอนถ้าเอาแบบนี้มาใส่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง L R Story หน่อยนะครับผมผมก็จะพยายามหาเวลาในการทำ ไอ้พวกนี้เอาไว้ให้ดูนะครับถือว่าเป็นดูเล่นๆทำเป็นของเล่นดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็เจ้าโกคาร์ทนะครับรอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ